สายลาย จากเต้ารับคู่นะครับ ก็จะมาเข้าเต้ารับเดี่ยวเหมือนกัน สวัสดีครับ คลิปนี้จะมาสอนการเปลี่ยนสวิตช์ทางเดียวและเต้ารับ หากชอบคลิปนี้กดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ จุดนี้นะครับจะเป็นสวิตช์ทางเดียวและเต้ารับนะครับ เราจะเปลี่ยนเป็นแบบใหม่นะครับ สวิตช์และเต้ารับ จะมีสวิตช์หนึ่งตัว เต้ารับสามช่องนะครับ เต้ารับสามช่องและสวิตช์ทางเดียวหนึ่งตัวนะครับ ก่อนจะทำการเปลี่ยนเรามาทดลองกันก่อนนะครับ สวิตช์ทางเดียวควบคุมหลอดไฟ เต้ารับนะครับ ครับเต้ารับมีไฟนะครับ สามารถใช้งานได้นะครับ ปิดสวิตช์ทางเดียว off breaker นะครับ ต่อไปเราทำการเปลี่ยนกันนะครับ สายเมนนะครับที่มาใช้จุดนี้นะครับ จะเป็นสายเมนรวมนะครับ จะใช้รวมกับสวิตช์และเต้ารับนะครับ ต่อไปเรามาทำการเปลี่ยนกันเลยนะครับ ตัวนี้นะครับจะเป็นเต้ารับนะครับ เราก็จะเอาตัวหน้ากากออกนะครับ จะยึดด้วยสกรูสองตัว สวิตช์ทางเดียว อย่าลืม off breaker main ทุกครั้งนะครับ ก่อนทำการเปลี่ยนหรือซ่อมบำรุง ครับ สายเมนนะครับ จะมาเข้าเต้ารับนะครับ สายลายจะมาเข้าเต้ารับ สายนิวตันจะมาเข้าเต้ารับนะครับ ออกจากเต้ารับนะครับ จุดนี้ก็จะเป็นสายลายนะครับ ก็จะมาเข้าสวิตช์ทางเดียว ออกจากสวิตช์ทางเดียวนะครับ ก็จะไปหาตัวหลอดไฟ ส่วนสายนิวตันนะครับ ก็มาจากสายเมนนะครับ ก็จะมาเข้าเต้ารับ ออกจากเต้ารับนะครับ ก็จะไปหาตัวหลอดไฟนะครับ เราก็จะถอดสวิตช์ทางเดียวออกนะครับ ตัวสวิตช์ทางเดียวนะครับ ก็จะมีสายอยู่สองเส้นนะครับ ถอดเต้ารับออกนะครับ ตัวเต้ารับนะครับ จะมีสายเมนเข้า แล้วก็ออกจากตัวเต้ารับนะครับ ก็จะไปหาตัวหลอดไฟนะครับ เต้ารับนะครับ ใช้สายขนาด สองจุดห้า นะครับ ตัวหลอดไฟนะครับ ใช้สายขนาด หนึ่งจุดห้า นะครับ สายเมนนะครับ จะเป็นสายขนาด สองจุดห้า ออกไปหาตัวสวิตช์ทางเดียวนะครับ จะเป็นสายขนาด หนึ่งจุดห้า นะครับ แล้วก็ถอดออกนะครับ ฝั่งนี้นะครับก็จะเป็นสายเมน เราก็จะถอดตัวเต้ารับออกจากบล็อกนะครับ จะยึดด้วยสกรูสองตัว ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ต่อไปนะครับเราจะถอดบล็อกออกนะครับ เมื่อเราถอดสวิตช์และเต้ารับออกไปแล้วนะครับ ก็จะมีสายอยู่ ห้าเส้นนะครับ สายนี้นะครับก็จะเป็นสายพ่วงนะครับ เราก็เอาออกเลย สองเส้นนี้นะครับจะเป็นสายเมนนะครับ ที่มาจ่ายให้ตัว ไฟจุดนี้นะครับ อีกสองเส้นนะครับ จะเป็นสายสำหรับหลอดไฟนะครับ ครับก็แยกกันนะครับ สายแยกเป็นสองชุดนะครับ ต่อไปนะครับเราจะมาทำการยึดบล็อกนะครับ บล็อกตัวนี้นะครับจะเป็นบล็อกขนาดสี่คูณสี่นะครับ เราก็จะเอาสายเข้าในบล็อกนะครับ ก็จะมีอยู่ทั้งหมดสี่เส้นนะครับ สายเมนและสาย สำหรับหลอดไฟนะครับ เมื่อเราได้แล้วนะครับ เราก็จะยึดจะยึดด้วยสกรูนะครับ ครับก็ยึดด้วยสกรู สายนะครับจะมีอยู่ทั้งหมดสี่เส้นนะครับ สายเส้นนี้นะครับ สายเมน ตัวปลายสายนะครับ เราก็จะดัดให้มันตรงนะครับ ฝั่งนี้ก็เหมือนกันนะครับ ดัดให้มันตรง เพื่อสำหรับเข้ากับเต้ารับตัวใหม่นะครับ ตัวนี้นะครับจะเป็นเต้ารับนะครับ และสวิตช์ทางเดียวหนึ่งตัวนะครับ เต้ารับสามตัว และสวิตช์ทางเดียวหนึ่งตัวนะครับ ครับ ตัวด้านหลังนะครับ สวิตช์ทางเดียว เต้ารับก็จะมี line ground และ neutral line ground และ neutral นะครับ สาย ground นะครับ เราจะไม่ต่อนะครับสำหรับวันนี้นะครับ เราจะต่อแค่สายไลน์และสาย neutral นะครับ สำหรับสาย ground นะครับ สามารถต่อเพิ่มได้นะครับ โดยเอากาวจากตู้ Consumer Unit นะครับ มาเข้าเต้ารับตัวที่หนึ่ง ออกจากเต้ารับตัวที่หนึ่งนะครับ มาเข้าเต้ารับตัวที่สองนะครับ สายเมนนะครับ จะมาเข้าเต้ารับคู่นะครับนะครับ ตัวนี้นะครับจะเป็นเต้ารับคู่ เต้ารับเดียว สวิตช์ทางเดียว สายลายนะครับ จะมาเข้าเต้ารับคู่นะครับ ก็คือจุดนี้นะครับ สายลายจะมาเข้าเต้ารับคู่ นะครับสายลายมาเข้าเต้ารับคู่นะครับ สายนิวตันนะครับก็จะมาเข้าเต้ารับคู่เหมือนกันนะครับ ครับ สายลายจะมาเข้าเต้ารับคู่สายนิวตันก็จะมาเข้าเต้ารับคู่นะครับ ต่อไปนะครับเราจะจำสายลายจากเต้ารับคู่นะครับมาเข้าเต้ารับเดี่ยวสายนิวตันจากเต้ารับคู่นะครับมาเข้าเต้ารับเดี่ยวนะครับ จุดนี้นะครับก็จะเป็นสายนิวตันนะครับ จากเต้ารับคู่นะครับ มาเข้าเต้ารับเดี่ยว แล้วก็ดันเข้าไปเลยนะครับ ครับ จากเต้ารับคู่มาเข้าเต้ารับเดี่ยวนะครับ สายลาย จากเต้ารับคู่นะครับก็จะมาเข้าเต้ารับเดี่ยวเหมือนกัน ทีนี้นะครับเราจะจำสายลายจากเต้ารับเดี่ยวนะครับมาเข้าล่างสวิตช์ทางเดียว จุดนี้นะครับ สายลาย จะมาเข้าล่างสวิตช์ทางเดียวนะครับ ออกจากสวิตช์ทางเดียวนะครับก็จะไปหาหลอดไฟนะครับสำหรับสายลาย ส่วนสายนิวตันนะครับ เราจะเอาจากเต้ารับเดี่ยวนะครับออกจากเต้ารับเดี่ยวก็จะไปหาตัวหลอดไฟนะครับ เส้นนี้นะครับจะเป็นสายนิวตันนะครับ ส่วนเส้นนี้นะครับก็จะเป็นสายลายนะครับ ออกจากสวิตช์ทางเดียวนะครับ ครับจุดนี้นะครับ ออกจากสวิตช์ทางเดียว ครับ นี้ออกจากสวิตช์ทางเดียวก็จะไปหาหลอดไฟนะครับส่วนเส้นนี้นะครับก็จะเป็นสาย นิวตันนะครับก็จะไปหาตัว หลอดไฟนะครับ ถ้าตัวทองแดงยาวไปนะครับเราก็ตัด ถ้าสั้นไปนะครับเราก็ปอกสายเพิ่มอีกนะครับ นะครับเราก็ดันเข้าไป แบบนี้นะครับ สายลาย มาเข้าเต้ารับคู่ ออกจากเต้ารับคู่มาเข้าเต้ารับเดี่ยว ออกจากเต้ารับเดี่ยว มาเข้าล่างสวิตช์ทางเดียว ออกจากสวิตช์ทางเดียว ก็จะไปหาตัวหลอดไฟนะครับส่วนสายนิวตันนะครับ ก็จะมาเข้าเต้ารับคู่ ออกจากเต้ารับคู่ ก็จะมาเข้าเต้ารับเดี่ยว ออกออกจากเต้ารับเดี่ยว ก็จะไปหาตัวหลอดไฟนะครับ สำหรับสายกราวนะครับสามารถต่อเพิ่มได้นะครับ สายกราว มาจากตู้ Consumer Unit นะครับ จะมาเข้าเต้ารับคู่ ออกจากเต้ารับคู่นะครับ ก็จะมาเข้าเต้ารับเดี่ยวนะครับสำหรับสายกราวสามารถ ต่อเพิ่มได้นะครับแต่ถ้าที่บ้านนะครับไม่มีสายกราวนะครับ ก็ไม่ต้องต่อนะครับแต่ถ้าเป็นตู้ Consumer Unit นะครับสามารถ ซื้อแท่งกราวมาต่อเพิ่มได้นะครับสำหรับระบบ สายกราวนะครับ เสร็จแล้วนะครับ เราก็จะปิดตัว หน้ากากนะครับ ปิดตัวหน้ากาก จะยึดตัวหน้ากากให้ติดกับบล็อกนะครับ ก็จะยึดด้วยสกรูสี่ตัวนะครับ เมื่อเสร็จแล้วนะครับ เรามาทดลองกันเลยนะครับ เปิดสวิตช์ทางเดียวนะครับ หลอดไฟก็จะสว่างนะครับ ส่วนตัวเต้ารับนะครับ เราจะลองด้วยหลอดไฟหลอดนี้นะครับ ว่าเต้ารับสามารถใช้งานได้หรือเปล่านะครับ มีไฟมาจ่ายให้ตัวเต้ารับหรือเปล่านะครับ ครับ เต้ารับมีไฟนะครับ มีไฟ มีไฟนะครับ สามารถใช้งานได้นะครับ หากชอบคลิปนี้กดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ